เราจะพาไปชมไปชิมไปช็อปกันเลยนะคะ โดยที่เซ็นทรัลโคราชค่ะเขามีการยกทัพความอร่อยมโหฬาร 3 ปีซ้อน จัดงานครัวคุณต๋อยเสิร์ฟเมนูคับคั่งมากกว่า 60 ร้านค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช และพลาดไม่ได้กับโกตีนะคะ แล้วก็คุณกิรติเทพทันและ คุณไตรภพลิมประพัฒน์นะคะ พิธีกรรายการครัวคุณต๋อยเนี่ยก็มาร่วมเปิดกิจกรรมยกทัพความอร่อยครัวคุณต๋อยยกทัพประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 2568 นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะทางเซ็นทรัลเนี่ยเชิญมาแซบ3 ปีซ้อนแล้วนะคะสำหรับรายการครัวคุณต๋อยกับความอร่อยแบบยกทัพอลังการมากกว่าเดิมคับคั่งมากกว่า 60 ร้านดังระดับมืออาชีพ ปรุงสดเสิร์ฟใหม่ทุกวันการันตีความอร่อย จากรายการครัวคุณต๋อยนะคะ มีอะไรบ้างคุณผู้ชมมีหมูสะเต๊ะมังกรทอง แสนจินดาไส้กรอกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปุ๊เรือสำเภาลูกชิ้นปิ้ง ราชรสทอดมันซงเสรีทองลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง ขนมสาลี่แม่จำเนียน ราชาเกี๊ยวต้มสามพี่น้อง หมูโชกุนหมูทอหมูซอสญี่ปุ่นนะคะหมูซอสญี่ปุ่น แล้วก็กระเพาะปลาเยาวราชบายคุณทราย บ้านปลาทูมหาชัย และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ท้าลองเลยก็คือโคดำลำตะคอง และก็ไก่กระเต็ดค่ะ2ร้านเด็ดอร่อยชัวร์ที่ต้องมาชิมความอร่อยเด็ดกันให้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานก็มีกิจกรรมร่วมสนุกเต็มอิ่มกับเมนูอร่อยทั่วทุกภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานของว่างและเครื่องดื่ม รับประทานได้ทุกวัยค่ะ มารวมไว้ที่งานนี้ ไม่ว่าจะเป็นครัวคุณต๋อย Selected นะคะ ก็เป็นการคัดสรรร้านอร่อย เน้นคุณภาพ ซื้อกินถูกปาก ซื้อฝากถูกใจ และที่สำคัญนะคะ พบกับ 3 พิธีกรดังจากรายการครัวคุณต๋อย ที่มาแนะนำร้านอร่อยสร้างความสนุกตลอดทั้งงานด้วยค่ะ แล้วก็มีการโชว์สาธิตเมนูอร่อยจากผลิตภัณฑ์ร้านค้าในงาน ครัวคุณต๋อยอร่อยสุดคุ้ม รับเซตเมนูอร่อยสุดคุ้มในราคาเพียง 499 บาทนะคะ จากราคาปกติที่ราคา 1,000 บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นนักช็อปนักชิมนะคะ ไปร่วมช็อปชิมกันได้ค่ะ ที่เซ็นทรัลโคราชค่ะ 21 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 2568 นี้นะคะ